เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กระผมในนาม เวลเนสโฮมแคร์ โคราช ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัว เวลเนสโฮมแคร์ โคราชในวันนี้
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลย ขยับเข้ามาใกล้ๆเลย
สืบเนื่องจากโรคที่เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆ ของประเทศไทยและทั่วโลก ได้แก่มะเร็ง หลอดเลือดหัวใจ ไตเสื่อม เบาหวาน ความดัน และไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นภาวะโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาแผนปัจจุบัน แต่สามารถป้องกันและรักษาให้หายได้โดยไม่ต้องพึ่งยา ด้วยการปรับพฤติกรรมการอยู่กินให้ถูกต้อง นายแพทย์บุญชัยอิสราพิสิทธิ์ได้ปฏิรูปรูปแบบการดูแลโรคดังกล่าวด้วยอาหารและวิถีชีวิตโดยไม่ใช้ยา และประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวาง ปัจจุบันท่านเป็นประธานศูนย์เวลเนสโฮมแคร์ที่อำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยา ได้รับความนิยมและศรัทธาจากผู้ป่วย และญาติที่เดินทางจากภาคต่างๆ ของประเทศเพื่อไปรับบริการ จึงเป็นที่มาของการเปิดสาขาที่โคราช เพื่อดูแลคนโคราชและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยให้ชื่อว่า เวลเนสโฮมแคร์ โคราช ดำเนินการที่โตเกียวคันทรีอิน ซึ่งเป็นที่พักสไตล์รีสอร์ท ในบรรยากาศโปร่ง โล่งสบาย ห่างไกลมลพิษ ในทำเลใกล้ตัวเมือง การคมนาคมสะดวก มีห้องพักที่รองรับได้ถึง เก้าสิบ คน